สื่อคอนเฟิร์ม Liverpool เต็งคว้าสตาร์ลีดเหนือแมนซิตี้และก็แมนยู อยู่กันต่อเลย Liverpool เล็งจับอาเดรียนขยายสัญญาต่อไป เทรนถอนตัวทีมชาติอังกฤษหลังเจ็บหนักคาดพัก 6 สัปดาห์กันเลยนะ ครบเชื่อเชมเบอร์เลนกลับมาแจ้งเกิดได้ปัดปล่อยซบเวสต์แฮมในช่วงซัมเมอร์นี้ หงใกล้จะต่ออาเดรียนนั่งมือสองปล่อยยืมเคเลเฮอร์เสริมเก่า
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว จานลุยจิ ลอนการีนักข่าวเชื้อสายอิตาลีเปิดเผยมาว่า Liverpool กลายเป็นเต็งหนึ่งในการไล่ล่าตัวราฟินญาปีกตัวเก่งของทางลีดส์ยูไนเต็ดนะฮะโดยมีแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2คู่แข่งจากทางพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจเช่นเดียวกันตามการรายงานจากทางสปอร์ตนิววินเทจนั่นเอง โดยดาวเตะบราซิเลียนได้ย้ายจากทางแรนทีมจากทางลีกเอิงมายังถิ่นแอร์เรนโรดเมื่อช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัวประมาณ 16.72 ล้านปอนด์และก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจด้วยการลงเล่นไปทั้งหมด 30 นัดทำได้ถึง 6 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์ซึ่งทางราฟินญาคนนี้ตกเป็นข่าวกับทาง Liverpool ตั้งแต่หลังปีใหม่เป็นต้นมารวมทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีบรูโน่ เฟอร์นันเดสอดีตเพื่อนร่วมทีมสมัยค้าแข้งที่สปอร์ติ้งลิสบอนเป็นตัวชูโรงนะฮะ โดยพวกเขานั้นหวังจะใช้ความเป็นเพื่อนเก่าจูงใจนักเตะยามย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีข่าวว่ากำลังเตรียมโปรเจกต์ในการสร้างทีมใหม่โดยจะมีนักเตะบางรายที่ต้องย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งหากพวกเขาตัดสินใจขายวิริยัตมาเรชก็เป็นไปได้ว่าจะหันไปดึงตัวดาวดังชาวบราซิเลียนรายนี้มาเสียบแทนตำแหน่งปีกขวา อย่างไรก็ตามลอนการีก็ออกมายืนยันบนทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาแล้วว่า Liverpool นั้นถือเป็นตัวเต็งในการคว้าสตาร์ดังยุงทองเหนือแมนซิตี้และก็แมนยูแต่เขาก็ยังกล่าวต่อไปอีกว่าเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิดแล้วเนื่องจากทางลีดนั้นก็พยายามที่จะรั้งนักเตะเอาไว้ต่อไปเช่นเดียวกัน สื่อดังปูดหงแดง Liverpool มีแผนจะจับตัวอาเดรียนนายประตูสำรองขยายสัญญาออกไปอีก 12 เดือนและอาจจะปล่อยคิวินเคเรเฮอร์ได้ด่านเด็กปั้นไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับสโมสรอื่นโดยชั่วคราว โดย Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีฟุตบอลอังกฤษเตรียมจะต่อสัญญาให้กับทางอาเดรียนผู้รักษาประตูสำรองชาวสเปนิชเพื่อจะให้เจ้าตัวนั้นอยู่ช่วยทีมต่อในฤดูกาล 2021 ตามการรายงานจากทางเดลี่เมลสื่อชั้นนำของเมืองผู้ดีเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยสัญญาฉบับปัจจุบันของอาเดรียนนั้น ซึ่งเป็นโกลมือ2ในทีมหงแดง Liverpool ต่อจากทางอลิสันเบเกอร์ ยอดนายทวารชาวบราซิเลียนกำลังจะหมดอายุลงในช่วงสิ้นเดือนนี้ และก็คาดกันว่า Liverpool นั้นพร้อมจะปล่อยเจ้าตัวออกจากถิ่นแอนฟิลด์แบบฟรีๆอย่างไรก็ตามล่าสุดทางเดลิเมลระบุเลยว่าสโมสรแชมป์ยุโรป 6 สมัย ต้องการเก็บนายด่านเลือดกระทิงดุวัย 30 ปีรายนี้ไว้ใช้กับทีมต่อไป และใกล้ที่จะตกลงขยายสัญญาให้ออกไปอีก 1 ปี โดยอาจตัดสินใจปล่อยเควิน เคเรเฮอร์นายประตูเด็กปั้นวัย 22 ปีรายนี้ไปให้กับสโมสรอื่นยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาลหน้า ทั้งนี้อาเดรียนซึ่งร่วมทัพหงแดงแบบฟรีๆเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2019 ลงเฝ้าเสาให้กับทาง Liverpool ไปแล้วทั้งสิ้น 24 นัด เทรนสเตอร์อาร์โนกองหลังจากทาง Liverpool ต้องถอนตัวออกจากทีมชาติอังกฤษ หลังจากที่ได้รับอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อฉีกขาดในเกมอุ่นเครื่องที่พบกับทางออสเตรียเมื่อวันพุธที่ผ่านมาตามการรายงานจากทาง Liverpool เอโค ซึ่งแบ็คขวา 22 ปีรายนี้ได้รับโอกาสให้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ทีมชาติอังกฤษนั้นสามารถเอาชนะออสเตรเลียไปได้ 1-0 จากการทำประตูของบูกาโยซาก้าโดยในเกมดังกล่าวเทรนนั้นได้รับอาการบาดเจ็บจนต้องถูกคิ้วออกจากสนาม โดยทางเกเรตเซาเกตผู้จัดการทีมสิงโตคำรามได้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนี้มาว่าเขาหวังว่าอาการของดาวเตะ Liverpool จะไม่หนักหนาอย่างที่คิดนะ อย่างไรก็ตามการรายงานล่าสุดจากทางพอลจอยผู้สื่อข่าวชื่อดังจากทางเดอะไทม์และบุเลยไว้ทวิตเตอร์มาว่าแบ็คขวาหงแดงนั้นต้องพลาดการลงเล่นในศึกยูโรให้กับทีมชาติอังกฤษแล้วหลังได้รับอาการบาดเจ็บรุนแรง ซึ่งเทรนนั้นอาจจะพลาดลงเล่นในศึกยูโรให้กับทีมชาติอังกฤษ ซึ่งผลสแกนแสดงให้เห็นมาว่ามีอาการบาดเจ็บที่ต้นขา ซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยต้องพักประมาณ 6 สัปดาห์กันเลยทีเดียว รายงานจากทางเดอะไทม์ยังระบุได้ว่าอาร์โนได้เก็บของออกจากแคมป์เก็บตัวของทีมชาติอังกฤษไปแล้ว และแกเรตเซาเกตกำลังพิจารณาดึงนักเตะที่ถูกตัดชื่อออกไปเข้ามาแทนที่ โดยมีเจมส์วอร์ดเพาและก็มหาเทพเจสซี่ลินการ์ดเป็น2ตัวเลือกที่มีสิทธิ์มากที่สุดณเวลานี้ สโมสร Liverpool ทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกออกมาปฏิเสธที่จะปล่อยตัวอเล็กออกเด็กแชมเบอร์เลนให้กับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากทางแอนฟิลด์เซนทันซึ่งอดีตสตาร์อาร์เซนอลต้องประสบปัญหากับการค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เนื่องด้วยได้รับอาการบาดเจ็บหนักอย่างต่อเนื่องทำให้เขาเนี่ยได้รับโอกาสในการลงสนามไม่มากมายนัก และก็มีข่าวมาว่าเจ้าตัวอาจจะต้องย้ายทีมเพื่อจะหาทางลงเล่นอย่างสม่ำเสมอกันต่อไป โดยเวสต์แฮมได้แสดงความสนใจในการดึงตัวดิออกเนี่ยไปร่วมทีม โดยพวกเขาเคยยื่นข้อเสนอให้กับทาง Liverpool ได้พิจารณามาแล้วเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา แต่ยังไม่ได้รับคำตอบชัดเจนมากมายนัก เนื่องจากทางสโมสรต้องการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะหลังจบฤดูกาลนี้ โดยมีรายงานมาว่าทางทีมขุนค้อนยังไม่ละความพยายามนะฮะ พวกเขาได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวกองกลางไว้7ปีรายนี้กันอีกครั้ง หลังจบซีซั่นนี้ โดยเดวิดมอยเชื่อมาว่าออกเล็กเนี่ยจะสามารถกลับมาประสบความสำเร็จกับทีมได้ อย่างไรก็ตามทางเจเกนคอปนายใหญ่แห่งเมอร์ซี่ไซด์ยืนยันได้เลยว่าเขาไม่มีแผนปล่อยตัวออกเล็กเชมเบอร์เลนออกจากทีม และเชื่อมาว่าเจ้าตัวนั้นจะกลับมาเป็นกำลังสำคัญในฤดูกาลหน้าหลังหายจากการบาดเจ็บ โดยนักเตะจะกลับมารายงานตัวกับทีมที่เคอร์บี้ในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ เพื่อเตรียมตัวในช่วงพรีซีซั่นกันต่อไปนั่นเองพรีซีซั่นกันต่อไปนั่นเอง สโมสร Liverpool มีแผนสะสางตำแหน่งผู้รักษาประตูในช่วงปิดฤดูกาล 2021 นี้อย่างชัดเจนคือให้สัญญาใหม่แก่ตัวเก๋าอาเดรียน ซามิเกลเพื่อรับบทมือ 2 ต่อไป ส่วนคิวิน เคเรเฮอร์นายด่านมือ 3 ที่หนุ่มกว่านั้นจะได้โอกาสล่าประสบการณ์แบบยืมตัว โดยรายงานจากทางเมอร์ไลออนได้เผยว่าผู้จัดการทีมเจเกนคอปและก็ผอ.กีฬาไมเคิลเอ็ดเวิร์ดสรุปยุทธศาสตร์ตำแหน่งผู้รักษาประตูได้แล้ว นั่นคืออาริซงเบเกอร์ยังเป็นมือหนึ่ง แล้วเข้าสู่กระบวนการต่อสัญญาใหม่เพิ่มเติมจากเดิม ซึ่งจะหมดในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2024 นี้ สำหรับทางมือ 2 แม้ว่า JK ชอบฝีมือเคเรเฮอร์นะฮะ แต่การดองโกไว้ 2 ปีรนี้ ไว้กันแบบได้ลงแข่งบอลถ้วยไม่ช่วยต่อพัฒนาการฝีมือ ดังนั้นเตรียมหาค่ายลูกหนังที่เหมาะสมส่งไปค้าแข้งแบบยืมตัวตลอดซีซั่น 2021 นี้ ส้มหล่นถึงอาเดรียนที่มีสัญญาถึงแค่สิ้นเดือนมิถุนายนนี้แล้ว และก็เตรียมสมซานกับสเปนไปตายรังเลอัลเบติสทีมดังบ้านเกิด อาจจะต้องชะลอแผนกันออกไปก่อนนะฮะ เพราะหงแดงนั้นพร้อมเสนอสัญญาจ้างเพิ่มไปอีก1ปี พร้อมการันตีสถานะมือ 2 ได้เล่นอย่างแน่นอน ในศึกคาราบาวคัพ FA คัพหรือกรณีอาริซ่งเจ็บและก็แบน โดยเคสของทางบรอลิสคาริอุสโกมือที่ปล่อยให้กับทางอูนิโอนเบอร์ลินยืมตัวไปใช้งานในช่วงที่ผ่านมาคงจะไม่เก็บเอาไว้ พร้อมจำหน่ายแบบขายขาดให้กับทางสตุ๊ตการ์ดบนเวทีบุนเดสลีกาเยอรมัน เนื่องจากนักเตะนั้นเหลือสัญญาแค่มิถุนายนปี 2022 ซึ่งการปล่อยยืมอีกไม่ได้ค่าตัวตอบแทนจะเป็นเงินก้อนโตเลยนะ อันหนึ่งตำแหน่งโกมือ 3 ที่ว่างไปเมื่อทางเคเรเฮอร์ออกไปเก็บประสบการณ์ทางมาเซโล ปิตารุก้าจอมหนึบบราซิลวัย 18 ปีรายนี้ถูกดันขึ้นมาตามโอกาสที่เป็นอยู่นั่นเอง คริสเตนเซนกองหลัง chelsea ชุดแชมป์ยูโรหมาดๆยอมรับว่าเขานั้นมีดานิเอล แอคเกอร์อดีตกองหลัง Liverpool ซึ่งเป็นรุ่นพี่ในทีมชาติเป็นแรงบันดาลใจสำคัญของตน โดยทางคริสเตนเซนในวัย 25 ปีเคยอยู่ในอะคาเดมี่ของทางบรอนบี้สโมสรเดียวกับทางแอคเกอร์ถึง 4 ปีก่อนจะถูก chelsea ดึงมาเล่นในทีมเยาวชนในเวลาต่อมา ผมเติบโตขึ้นมาโดยมีแดเนียลเอเกอร์เป็นตัวอย่างนะฮะ เพราะเขาเองก็มาจากบรอนบี้มาอยู่กับทาง Liverpool ในช่วงแรกๆนะ ของการเล่นฟุตบอลของเขา เขาเป็นความหวังของเหล่านักเตะอายุน้อย ยามที่คุณเห็นเขาลงเล่น เขายังอยู่เคยชิงแชมเปี้ยนลีกตอนอยู่กับทาง Liverpool กันอีกด้วย ผมเรียนรู้จากเขาอยู่เสมอ ผมยังมองไปที่กองหลังอิตาลีอย่างทางฟาบิโอ คานาวาโรอีกด้วยนะ ผมมักจะดูพวกเขาเล่นอยู่ตลอด ผมเนี่ยพยายามใช้พวกเขาเป็นบทเรียนในการเรียนรู้ ดังนั้นมันเยี่ยมเลยถ้าผมถูกเรียกว่ามันดินี่แห่งเดนมาร์กนั่นเอง และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ